Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Now's the moment you've been waiting for, tonight's main event. Thailand taking on Spain. Ladies and gentlemen, introducing first your Spanish warrior tonight, 29 years of age and representing Gao Samrit Gym. This is Juan Mario Juan Martin.
Ladies and gentlemen, introducing a Spanish warrior fighting out of the blue corner. 29 years of age, training at Kaew Samrit Gym. He holds a record of 1 minute and 46 fights with 93 victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Juan Mario Juan Martin. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Surin Province, 24 years of age, training at Dab Chit Phra Kaew Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Fa Kamram Toto John Sanchai.
พ่อแม่พี่น้องปรบมือหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your Thai warrior representing Surin Province, Thailand, 24 years of age, ฟ้าคำรามโทโตจอห์นสันชัย
และตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการกันแล้วครับในเวทพิกัด 61 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินนั้นเป็นกระทิงดุจากสเปนครับวันมาริโอฮวนมาตินครับนักชกในวัย 30 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับ ฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับล่าสุดนั้นแพ้คะแนนให้กับพิชิตชัยสอศักดิ์สยามเอาไว้ จากสังกัดค่ายมวยแก้วสำลิดครับ ลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงินเลยครับทางด้านวันมาริโอฮวนมาติน ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ เจ้าของดีกรีและตำแหน่งแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกในรุ่นพิกัด 59 กิโลกรัม ฟ้าคำรามทอตอจานแสนชัยหรือว่านายสุริยันสุขแสวงครับจอมเชิงคลาสสิก จากตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันในวัย 24 ปีครับสูง 172 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังแพ้ 2 ชนะ 1 ครับ เคยแพ้ให้กับคนคนเดียวกันนั่นก็คือพิชิตชัยส.ศักดิ์สยามมาได้ และล่าสุดก็มาพลาดท่าแพ้น็อกให้กับเลิศชิงชัยปุ๋ยโฟร์แมนเลยครับในรายการมวยไทยแบทเทิลเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา จากค่ายมวยดาบชิดพักแก้วครับ ท่านผู้ชมและถัดจากคู่นี้ครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับจีนครับเพชรบ้านปวงอสนิทพันธ์ครับ 60 กิโลกรัมกับหลิวให้หยางจากประเทศจีน กรรมการสนธยาแพรนันท์เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะมาเริ่มมวยคู่เอกประจำรายการในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลกท่านประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุข Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mr. อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกมวยคู่เอกประจำรายการในค่ำคืนนี้ครับ Mr. Asira will be giving Max Muay Thai medal for the fighters of the main event. เอาขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ And now let the main event begin.
ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการครับฟ้าคำรามกับวันมาริโอไทยกับสเปนทางด้านฟ้าคำรามนั้นได้คุณสมนึกสังขาวครับนายกเทศบาลตำบลจานแสนชัยครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ให้การสนับสนุน แล้ววันนี้ได้โดดเด่นทอตอจานแสนชัยเพื่อนร่วมค่ายเพื่อนร่วมสังกัดครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าฟ้าคำราม นี่ครับชมหน้าของกรรมการสนธยาแพรนันท์ครับ
วันนี้มาดูกันว่าทางด้านวันมาริโอครับ จะสวมวิญญาณกระทิงดุได้ top form หรือเปล่าครับหรือว่าจะโดนทางด้าน เจ้าฟ้าคำรามครับสวมวิญญาณมาทดอล่อวัวกระทิงครับ อีกไม่กี่อึดใจมาชมพร้อมๆกัน
จอมเชิงคลาสสิกนั้นไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนครับ ทางด้านฟ้าคำราม วันนี้มีดีกรี TheChampion มวยไทยตัดเชือกนั้นติดเอวติดตัวมาด้วยครับ เอาละครับ คู่เอกนำรายการครับกำลังจะระเบิดขึ้นแล้วครับ ไปลุ้นกันเลยครับมาทันทีครับทางด้านฟ้าคำรามเดินหน้ากรีธาทับเข้าใส่ก่อนครับ
นี่ครับมั่นใจว่าตัวเองนี่หนุ่มกว่าสดกว่าครับ ยืนกัดฟันบวกกับทางด้านวันมาริโอเลยวันนี้นะเรียกว่ามาดีครับวันนี้ทางด้านฟ้าคำราม
เปิดฉากมาสดกันเลยครับวันมาริโอฮวนมาตินครับล้วงลำตัว ประเภทกำปั้นเนี่ย ปิดเกมได้ต้องบอกว่าอันตรายนะครับทางด้านวันมาริโอ
นี่แหละครับหนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับวันมาริโอขอให้โดนเต็มๆนี่ตีลังกาทุกลาย
วันนี้เนี่ยมีภรรยาสาวแล้วก็ลูกครับมาเชียร์ติดขอบนะครับทางด้านวันมาริโอ
ครับนักชกมารยาทดีครับ พูดไทยนี่มีครับผมตลอดเวลาครับวันมาริโอ ศึกษามวยไทยแล้วก็ศึกษาขนบธรรมเนียมไทยเรียกว่า 100% ครับ
เพราะว่ามีภรรยาสาวนั้นเป็นคนไทยครับ แล้วก็มีลูกชายเชื้อสายไทยกับสเปนเลยครับตอนนี้ วันมาริโอนั้นเป็นนักชกต่างชาติที่ได้ ชื่อว่ากระดูกประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับชกมวยไทยไม่ต่ำกว่า100 ไฟต์ครับพี่น้อยครับ
นี่แหละครับเติมเต็มรับผสมผสานทุกอย่างครับหมัดมวยของทางด้านวันมาริโอหมัดเท้าเข่าศอกเอาแล้วครับมาครับหน้าสะบัดหน้าแงนหน้าครับชิมลางเข้าไปก่อนวันมาริโอ
น่าไปลองของครับทางด้านฟ้าคำรามจิ้มลำตัว โอ้โดนไป 2-3 หมัดครับ นี่ครับต้องกัดกรามเลยครับทางด้านฟ้าคำรามเอาละครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ของหนักของแรงครับเจ้าวันมาริโอถีบด้วยขวา
นี่แหละ ต้นเกมมาอันตรายเหลือเกินครับวันมาริโออย่ารับเด็ดขาดครับทางด้านฟ้าคำรามเตะซ้ายคืนไปเดินเข้าไปหาก็ยังโดนหมัดมาอีกทีนึงครับ
นี่ครับมีซ้ายแย่วัดระยะตลอดครับ ลูกศิษย์จากแก้วสำลิดต้องมีของดีโดยเฉพาะหมัดครับเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านฟ้าคำรามกับปันขวามาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ต้องดึงแล้วคืนด้วยศอกครับทางด้านฟ้าคำราม
เอาละครับมีลูกฟันศอกแก้เกมครับฟ้าคำรามโดนหมัดเข้าไปเอาละครับ พยายามเดินหน้าต่อไปครับวันมาริโอ
โอ้ยนี่ครับมีธุระหรือเปล่าครับวันมาริโอพยายามจะเช็คบิลเลยครับ กำปั้นขวาตบซ้ายฟ้าคำรามดึงจังหวะแย่เข้ามาวางด้วยแข้งขวาคืนครับเอาละครับเกี่ยวได้ฮุกขวาตบด้วยซ้ายมาอีกแล้วครับวันนี้เปิดเกมเข้าใส่ก่อนทันทีครับวันมาริโอ
นี่แหละครับเน้นทุกลูกครับวันนี้วันมาริโอพยายามเช็คบินไวครับ ครับเก่งหมัดซ้ายหมัดขวาต่อไปครับวันมาริโอจ้องทางด้านฟ้าคำรามตามไม่กระพริบครับ
นะครับ เตะซัดด้วยแข้งขวาขนาบลำตัวเข้าไปครับฟ้าคำราม จอมเชิงวันนี้เชิงไม่ออกครับในช่วงยกแรกขยับเสียบด้วยซ้ายครับ
วันมาริโอเดินต่อครับกระแทกมาซ้ายมาหมัดขวาเก็บไว้ก่อนครับยังไม่มีช่องยังไม่มีโอกาสต่อย
นะครับค้ำไว้อีกแล้วครับผลักออกมานี่ครับ เดินบ้างเลยครับพอถอยนั้นโดนหมัดอะไรครับอัดด้วยแข้งขวา ดาบรามทิ้งด้วยศอกขวาอีกครั้ง นี่แหละครับเดินเสียบแล้วครับหัวชักจะร้อนขึ้นครับทางด้านฟ้าคำรามมาแล้วครับกระโดดสลับแทงแล้วฟันด้วยศอกซ้าย นี่แหละครับท้าดวลชวนแรกเลยครับฟ้าคำราม แล้วหมดยกที่หนึ่งครับพักกันก่อนครับ ท่านผู้ชมครับ วันมาริโอนั้นพยายามจะเปิดเกมเพื่อที่จะเช็คบิล นักชกคู่ต่อสู้นั่นก็คือฟ้าคำรามตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแต่ว่าครับพอธนาฟ้าคำรามนั้นเปิดเกมเดินเข้าหาบ้างครับโอ้โดนเข้าไปเหมือนกันครับดูการเปิดฉากทักทายของวันมาริโอครับ สี่หมัดที่เล่นงานเข้าใส่แล้วพยายามจะเติมเข้ามาอีกครับนี่ครับขวาตรงแล้วตบด้วยฮุกซ้ายดึงแล้วคืนด้วยศอกครับฟ้าคำราม ดูครับความเร้าใจกระพริบตาไม่ได้ท่านผู้ชมครับ นี่คือคู่เอกนำรายการของแม็กซ์มวยไทยในวันนี้ครับดูครับในช่วงท้ายเกมพยายามจะสลับแล้วแทงครับ จอมเชิงคลาสสิกเริ่มจะหัวร้อนมากขึ้นหลังจากโดนหมัดชุดเข้าไปถึง2ชุดซ้อนๆเราเดินทางมาถึงยกที่2ครับคู่เอกนำรายการ
มาชมกันเลยครับ ต้นยกทางด้านฟ้าคำรามทำท่าจะเอาตัวไม่รอดครับแต่ปลายยกมาได้คืนทันทีมาชมกันต่อครับออกมายกนี้ทางด้านฟ้าคำรามชิงเดินเข้าหา
จะประมาทและก็ชะล่าใจนั้นไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ พยายามจะเล่นงานไปที่ฐานล่าง เดินหน้าจิ้มลำตัวดึงไว้แม่สายตาดีครับทางด้านฟ้าคำราม
นี่นะครับวันนี้เกลือจิ้มเกลือครับยกนี้ฟ้าคำรามเน้นหมัดเน้นศอกครับจังหวะก้าวเข้าไปแทงยังทำงานไม่ได้
ครับเข็นมาค้ำมาขวางเอาไว้ตีด้วยซ้ายครับเติมด้วยขวาครับทางด้านฟ้าคำราม
มาแล้วครับลูกเข่าอาชีพของฟ้าคำรามเริ่มสำแดงเลยครับผลักออกแล้วก้าวเข้าไปเสียบซ้าย
แต่การก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของทางด้านเจ้าวันมาริโอฮวนมาตินจากสเปนนั้นไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับเป็นมวยที่ยก3นั้นก็แรงครับทางด้านวันมาริโอฮวนมาติน
แล้วก็เป็นมวยที่จับจังหวะได้ครับมีวินาทีทองตลอดวันมาริโออ้าวแล้วแข้งขวามาหนักๆแรงๆจากทางด้านฟ้าคำราม
นะครับแย่ซ้ายอีกครั้ง วันมาริโอต้องเดินแล้วครับถีบด้วยซ้ายครับ เกมการชกของคู่นี้ใครเดินนั้นได้เปรียบจริงครับครับฟ้าคำรามขวางหน้าวันมาริโอยกกำแพงขึ้นมาพยายามจะสกัดเอาไว้ครับ
นี่นะครับพอชิงเดินปั๊บนี่ดูว่าทำเกมได้ดีครับอยู่ที่ว่าใครจะชิงเดินได้ดีกว่ากันเหยียบมาครับเอาขวาครับล้วงมา วันมาริโอเอารัดล่างเอาคืนครับ พยายามประคองเกมเอาไว้ครับวงในยังปั้มตีไม่ได้
มาอีกแล้วครับนี่ครับแม่จังหวะต่อยหมัดคมๆครับของวันมาริโอทำเอาหัวสะบัดหน้าสั่นไปเลยครับธนาฟ้าคำรามมาแล้วครับจับในแต่ว่าตีกันไม่ได้ครับแยกออกมาอีกครั้งไล่จี้เข้าหาทุบด้วยขวาเอ้าแม่มีอาการเสื่องซึมครับธนาฟ้าคำราม
นี่ครับโดนเข้าไปเลยขาสั่นเหมือนครับมัดวันมาริโอรับไปนานๆไม่ดีครับเดินหน้าต่อครับเจ้าวันเดินจี้เข้าไป
แม่ฮุกซ้ายตัดลำตัวแล้วฟันด้วยศอกเอาละครับและไล่ต่อเสียบด้วยซ้ายเอาละครับแม่มีอาการเครื่องช็อตเหมือนกันครับธนาฟ้าคำราม
นี่นะครับวันนี้วันมาริโอไม่ได้มีแค่หมัดครับยังมีเข่ามีศอกคอยเติมตลอดเอาละครับหมัดมา
พยายามจะฮุกขวาตบมาเอาอีกแล้วครับ แม่จังหวะท้าดวลชวนแรกของฟ้าคำรามวางแข้งขวา ทุบคืนเข้ามาวันมาริโอหมัดล้วนๆครับวันนี้ที่แจกให้กับธนาฟ้าคำรามครับ
ฟ้าคำรามมีทุกลูกครับคอยโต้วันมาริโอส่วนเจ้าวันมาริโอนี่มีหมัดอย่างเดียวครับเน้นหมัดเท่านั้นครับตอนนี้
ครับวงในตีเข้ามา แต่ว่าความต่อเนื่องของทั้งคู่นั้นไม่ใช่มวยเข่าอาชีพครับ วางด้วยแข้งซ้ายหน้า ความรามพยายามจะตีด้วยซ้าย เติมได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องแยกครับได้มาทีเดียวอีกแล้วครับธนาฟ้าคำราม
กับถุงหนักๆได้ทีเดียวครับเดินต่อฟ้าคำรามถีบซ้ายนะครับไปเตะซ้ายตามกระแทกเข่าขวาตามเอาละมาเป็นชุดเหมือนกันทางด้านฟ้าคำรามเริ่มเล่นเกมครับ
จีต่อครับซ้ายหน้าเตะนำมาก่อนครับเพื่อที่พยายามจะจับในแล้วเสียบครับเอาละครับ ทางด้านวันมาริโอเก่งอีกแล้วครับเก่งกำปั้นแหละครับแต่ว่าไม่ทันได้ต่อยครับฟ้าคำรามถึงตัวแล้วหมดยกที่2ครับเดือดครับท่านผู้ชมครับโอ้ท่านผู้ชมครับดูเดือดจริงๆครับคู่เอกนำรายการในวันนี้ครับระหว่างธนาฟ้าคำรามทอตอจานแสนชัยกับวันมาริโอฮวนมาตินจากสเปนนี่ครับ โฉมหน้าของนักชกคู่เอกนำรายการของเราครับถูกคู่ถูกเวลา นี่ครับดูภาพช้าครับ วางแข้งหนักๆอัดมาก่อนครับฟ้าคำรามแล้วพยายามจะทิ้งด้วยศอกตามแต่ว่ามีจังหวะที่โดนหมัดเหมือนกันนะครับเจ้าฟ้าคำรามดูครับแย่ซ้ายเติมด้วยหมัดขวาหน้าสั่นคลอนเลยครับทั้งซ้ายและขวาของวันมาริโอที่เติมเข้ามา ตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ เกมการชกของคู่เอกนำรายการในวันนี้นี่ครับจังหวะล้วงลำตัวครับ เน้นแต่ละลูกครับ โอ้โดนแล้วมีอาการซึมนะครับทางด้านฟ้าคำรามแต่ว่าจังหวะฝีมือนั้นไม่ธรรมดาเช่นกันครับเอาละครับ ยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการระหว่างฟ้าคำรามกับวันมาริโอ
นี่แหละครับมาชมกันต่อมาบีบหัวใจกันต่อไปครับมวยคู่นี้เปิดเกมมาวันเมโลพยายามด้วยครับเอาครับทักทายไปก่อนด้วยหมัดซ้ายหมัดขวา
นี่แหละครับไม่ประทะแล้วครับวงในวันมาริโอประเภทยก3นั้นเขาจองครับ เดี๋ยวดูว่าจะจองกฐินได้จริงหรือเปล่าครับวันมาริโอ
เดินหน้าต่อไปครับฟ้าคำรามโยกแทงเข่าขวาวันมาริโอผลักออกขาแล้วต่อยเอาครับต่อยหมัดได้เหมือนกันหน้าสะบัดเหมือนกันทางด้านฟ้าคำราม
นี่ครับมีซ้ายวัดระยะนะครับทางด้านวันมาริโอฟ้าคำรามต้องเสียบครับ เดี๋ยวก็ฟ้องเลยครับ โอ้แกเห็นครับทางด้านฟ้าคำราม ฟันยางของตัวเองนี่แหละครับที่กระเด็นหลุดออกจากปากครับ โอ้ยไม่รู้ว่าเพราะโดนหมัดหรือเปล่าครับทางด้านฟ้าคำราม
เอาไว้ไม่อยู่ครับฟันยางหยุดกันเลยครับเดินหน้าต่อไปครับฟ้าคำรามเปิดฉากมาปล้ำในครับเข้าไปสู่เกมที่ตัวเองถนัด
เอาละครับพยายามจะเดินหน้ากระซวกต่อครับ เผลอไม่ได้เผลอนั้นถึงตัวครับมาอีกแล้วครับวงในตีเข้ามาครับทางด้านฟ้าคำรามวันมาริโอพยายามจะสวนนะครับหักไม่ลงครับทางด้านวันมาริโอ
ยกนี้วันมาริโอตัดสินใจสู้ในครับไม่ได้มีหมัดอย่างเดียวฟ้าคำรามเดินต่อเดินจิ้มเดินเสียบครับ
เอาละครับพยายามจะเด้งสู้แล้วครับทางด้านวันมาริโอ แยกออกมา จิ้มซ้ายฟันด้วยศอกขวาทันทีครับวันมาริโอ ฟ้าคำรามวันนี้มาทนจริงๆครับเสริมใจเหล็กมาครับบริเวณกรามทั้งสองข้างของธนาฟ้าคำราม
นี่แหละครับโดนไปเยอะแต่ยังไม่มีอาการครับฟ้าคำรามเดินหน้าต่อครับลูกเสียบซ้ายจับในมาวันมาริโอก็หาจังหวะเด้งหาจังหวะคืน
เอาละครับ กรรมการต้องแยกออกมาครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชมครับผมยกสุดท้าย
นี่นะครับกินเทเป็นจอมดีเดียวครับวันมาริโอชกกับใครก็สนุกครับเอาครับจับในมาหมุนไปหมุนมาหาจังหวะเสียบครับกรรมการแยกออกมา
เอาละครับ ความลามวางแข้งเกี่ยวมาเข็น แล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับวันมาริโอเอาละครับตอนนี้ไปเล่นวงในกับฟ้าคำรามครับคิดถูกหรือผิดครับวันมาริโอ
เดี๋ยวไม่กี่อึดใจทราบผลแน่นอนครับวันมาริโอฟ้าคำรามเดินเตะขวาเข้าไปโอ้เตะฝังแข้งลูกนี้ครับโดนหักล้มลงไป
เอาละครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้หักทิ้งครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับ เบียดขึ้นมาวางซ้ายจิ้มคืนแล้วตี เอาละครับพยายามจะตั้งกำแพงเอาไว้ครับวันมาริโอ
นี่นะครับฟ้าคำรามก็ลุ้นที่วงในครับเดินหน้าต่อกับฟ้าคำรามเตะซ้ายเข้าไปวันมาริโอจิ้มซ้ายคืน จับในมาปล้ำไปปล้ำกันมาครับเอาแล้วครับกรรมการเบรกเกมครับ
เอาละครับ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับซ้ายยัดเลยครับ เอาละครับตีด้วยขวา แต่นี่ครับมาสู้เข่าครับทางด้านวันมาริโอในยกสุดท้ายนี้ครับ
นี่ครับช่วงปลายยกตัดสินใจสู้วงในครับวันมาริโอยกนี้เดินต่อกับฟ้าคำรามเสียบไปวันมาริโอลัดล่างลงมาครับเสียบซ้ายแล้วขวางเอาไว้ครับ
นี่ครับยิ่งชกก็ยิ่งแรงขึ้นครับทางด้านฟ้าคำราม จับจุดถูกครับพุ่งเข้าเสียบเอาละครับพยายามจะเสียบด้วยขวาเลยครับ เดินหน้าแล้วตีเลยครับทางด้านเจ้าฟ้าคำราม
นี่นะครับผัดกันเด้งผัดกันเสียบกันทำเกมได้ดีทั้งคู่โอ้โหลูกนี้กระทุ้งตรงๆครับวันมาริโอเสียบเข่าขวานั่นแหละเอาโดนพลิกตีครับเอาครับเอาคืนทันทีทันควัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้คู่เอกนำรายการครับระหว่างทางด้านวันมาริโอฮวนมาตินจากสเปนกับฟ้าคำรามทอต่อจานแสนชัยเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับ โอ้สมศักดิ์ศรีคุ้มค่าต่อการรอคอยครับ แม่มาถึงเนี่ยแกไล่ตะบันก่อนเลยครับทางด้านวันมาริโอทั้งขวาและหมัดซ้ายครับที่พยายามจะเล่นงานแต่ว่าฟ้าคำรามจี้ถูกจุดครับ พยายามจะชวนวันมาริโอเน้นที่วงใน ดูครับตีซ้ายของวันมาริโอเจอแข้งขวาก่อนเกี่ยวได้พยายามจะเข็นเข้าเชือกครับ แล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าและนี่ครับโอ้จังหวะเข่าลอยครับของทางด้านวันมาริโอ แล้วฟ้าคำรามขวางหน้ากระชากพลิกมาดอกนี้แล้วตีตามน้ำเข้าไปสวยๆครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรครับไปลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, before we go to the decision, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
แม็กซ์มวยไทย Mobile App
The thermometer reaching 90 degrees, both fighters receiving a bonus worth 5,000 baht each. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner, Summer Draw!
Fight Super Bonus.